如果你们想参观，可以出去参观一下。
สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ตรงนี้ก็เป็นบันไดหินที่หลายคนอาจจะเคยคุ้นเคยครับ อันนี้เป็นตลาดเก่านะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเขาย้ายที่เมืองซาปานะครับ เขาย้ายตลาดไปแล้วนะครับ นี่ตลาดเก่าตรงนี้ก็เรียกเจอกูนะฮะ พอย้ายไปตลาดใหม่ก็เป็นเจอเหมยนะฮะ ก็เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ย จะมีของอาหารการกินขายมากมายนะครับ แต่ตอนนี้เขาย้ายไปหมด นะ แล้วก็ด้านบนจะมีขายของที่ระลึกนะฮะ แต่ตอนนี้ก็เป็นแค่ ตำนานนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบริเวณนี้เนี่ยเขาจะเอาไว้ทำอะไรต่อไปนะฮะ แต่ตอนนี้ก็มีเป็นที่จอดรถนะฮะ <coughs> ก็เป็นตลาดเก่าแก่นะครับ ก็คง คับแคบเล็กไปก็ย้ายออกไปข้างนอกครับ ก็ถ่ายคลิปนี้มาไว้เป็นความทรงจำนะครับ หลายคนที่เคยมาเที่ยวแล้วก็ทานอาหารเช้าทานอะไรที่นี่นะฮะ ตอนนี้เป็นแค่อดีตแล้วครับ ก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าจริงตรงนี้เนี่ยเดินบันไดขึ้นสองทอดไปเนี่ยก็จะไปโบสถ์นะครับ ก็อดีตผ่านไปครับ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาที่เที่ยวที่เราไปครับผม จากเมืองซาปานะครับ ตลาดเก่า ที่เมืองซาปาสำหรับคนที่เคยมาซาปาสมัยก่อนครับผม สวัสดีครับ